สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขากระเป๋าสวยๆนะคะ กระเป๋าสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ของขวัญปีใหม่ของที่ระลึกนะคะ งานเกษียณคุณลูกค้าขาของชำร่วยงานแต่งสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาเหมือนคุณพี่สุภาพรนะคะ อยู่อำเภอนะคะอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้บอกว่ารับนะคะ1โหล12 ชิ้นคุณลูกค้าขา1โหล600 บาท1โหลนะคะ600 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาสวยทุกใบสวยทุกใบเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟก็จะแพ็คแบบนี้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะขออนุญาตคละสีให้ รับรองสวยถูกใจแน่นอนเพราะว่ามีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line นะคะ สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ชอบงานผ้าไทยผ้าทอมองหาของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็ร่วมนะคะกับผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนหลากหลายกลุ่มชุมชนมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำถุงผ้าผ้าเช็ดมือนะคะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะนะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์กระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบนี้คุณลูกค้าขาขนาด 8 นิ้วนะคะคูณนะคะ 4.5 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาใบใหญ่ใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ด้านในซับโฟมค่ะ ด้านในซับโฟมให้อย่างดีเลย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ จะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณหรือว่าจะเป็นของชำร่วยงานแต่งคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากที่ระลึกนะคะ เตรียมไว้เลยคุณลูกค้าขาชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้าขาขนาดนะคะ8นะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะกว้างนะคะ ความยาวนะคะ ยาว 8 นิ้วค่ะ กว้าง 4.5 คุณลูกค้าขาแล้วก็มีสายถือแบบนี้ด้วยคุณลูกค้าจ๋าให้ดูด้านในก่อนค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านในซับโฟมอย่างดีเลย ด้านในซับโฟมอย่างดีเลย คุณลูกค้าขาโหลหนึ่งนะคะ1โหล600 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาใส่โทรศัพท์ได้แบบสบายเลยใส่โทรศัพท์ได้แบบสบายเลย คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกซื้อ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาจะสั่งนะคะ เป็นของขวัญของฝากของที่ระลึก หรือว่านะคะจะซื้อไปลองก่อนได้เลย คุณลูกค้าขา1โหลนะคะ1โหล12 ใบค่ะ600 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาด้านในซับโฟมให้แบบอย่างหนาอย่างนุ่มๆเลยนะ ก็คือนุ่มก็เลยบอกว่าสามารถนะคะใส่โทรศัพท์ได้ สามารถใส่โทรศัพท์ได้นั่นเองคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะ สามารถใส่แบงค์พันได้ด้วยนะคุณลูกค้าขาใบใหญ่ใส่ธนบัตรได้ด้วย คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้